อุ้ยเร็วๆท่านผู้ชมท่านผู้ชมอุ้ยณจุดนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเป็นเวลาที่ดีมากๆเลยตอนนี้แฟบเลยแฟบเลยตอนนี้เริ่มแฟบเลยตอนนี้โอเค สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนาย Accelerater นะครับแล้วก็อยู่กับเกม The Suffering นะครับเป็นเกม Horror นะครับเป็นเกม Horror ที่เก่ามากๆประมาณปี 2002 มั้งผมว่าตอนนี้เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายแต่ว่า medium เอาระดับไหนดียากยากสุดดีไหมผมว่ายากสุดไม่ดีเอา medium ดีกว่าโอเค medium กลางๆนะผมว่าแต่ว่ามันยากนะ <laughs> ผมว่ามันยากนะเกมเนี้ยเอ้ยมันเป็นเกม FPS
How many times have I done this?
หรือเปล่าวะ ไม่ก็ third person นี่แหละ
And I still hate it.
How many times have
I swear Abbott's full enough already.
ไม่อยากจะ อะไรสักเท่าไหร่แต่ว่า
<laughs> At least when you escort an inmate to death row, you know he's scheduled to get what he deserves.
มันพูดเกี่ยว กับอะไรก็ไม่รู้เอาเป็นว่า
Ernesto, you can really be a jackass.
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันถูกจับมา
You know that?
But you hear what this one did?
มันถูกจับมาเพราะว่ามัน ฆ่าลูกชายตัวเอง
I don't want to know.
มันถูกกล่าวหาว่าฆ่าลูกชายตัว
He beat his ex-wife to a bloody pulp.
เองกับ ฆ่าเมียตัวเอง
Killed her with his fists.
คือตอนนี้เรายัง ไม่รู้ว่าเขาฆ่าจริงหรือเปล่าแต่ว่า
Look, I said I didn't.
Then he drowned one son in the tub and threw the other out a window.
ดู เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมว่านะ
Don't ask me to cry for him.
โอเคแล้ว ก็ มันมีผี <laughs> ผีอาละวาดอยู่ในคุก โอเค ตอนนี้เราอยู่ในคุกที่อ้าวเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ในคุกที่โอเค กระโดดได้ ตอนนี้เราอยู่ในคุกที่อยู่ในเกาะ คุกนี้อยู่ในเกาะนะจุดนี้ อะไรวะ เพื่อนเราตายหมดแล้วแต่เราไม่ตาย <laughs> เยี่ยมเลย เปิดไงวะออโลวันดีเฮ้ยมีคนเข้ามา
Inmate, back in your cell.
ออกไป ก
Everything's under control.
ลับเข้าคุกซะทุกอย่างอยู่ใต้ความควบคุมแล้ว <laughs> ฉันเชื่อ เราเชื่อเลย นายก็อยู่ใต้ความควบคุมของมันเหมือนกันนะ โอเค มีประตูไล่หลังให้เรา โอเค เราต้องเข้าไปหวัดดีเออมันมีมีดแล้วก็เก็บ แล้วก็เก็บ <coughs> ผมเล่นมันจะเล่นคล้ายๆกับไอ้ Walk to Play to อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมจะรีบๆเล่นหน่อย <laughs> เดี๋ยวมันจะนาน ผมก็ใช้ความสามารถที่ผมมี เอ้ย นี่มันห้องเดิม ความสามารถที่ผมมีเล่นให้ไป เล่นให้ได้ แบบว่าใช้เวลาสั้นที่สุดละกัน ผมก็ไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่หรอก ผมมันไม่ถนัดพวกยิงปืน FPS อะไรแบบนี้เลย flashlight แบตเตอรี่ แปลว่ามันต้องมีถ่าเอ้ย มีไฟฉายแน่นอน โอเค รู้เลยว่าเกมนี้มันต้องมืด โอเค ไม่ดู <laughs> กล้องวงจรปิดมันมืดอ่ะ มันต้อง ดูหน่อยก็ดี โอเค ข้างในมีอ๋อ ข้างในนี้มี zombie button เอาไว้ น่าจะเอาไว้ใช้ อ๋อ เอาไว้เพิ่มเลือดให้เรา โอเค เยี่ยมไปเลยนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค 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 อันนี้มันอะไรกัน อ๋อ นี่คือพวกตำรวจ เอ้ย เขาเรียกว่า ผู้คุม ผู้คุมมันตายหมดแล้ว ว้า ตายหมดเลยเจสันดูสิ ไหนไหนไหนเจสันดูไม่ทันอ่ะ เจสันไปทางไหน อุ้ยเลือดอุ้ย The way out here follow me ใครบอกอ๋อ โอเค โอเค follow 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 หวัดดี นายเนี่ยก็อ๋อ we can get out this way <laughs> กวนตีแล้วมึงอะหลอกกูโดเฮ้ย โอ้เดี๋ยวมึงก็ตายไปอีกคนเชื่อ สิ
Thank God I made it into life.
ใช่ท่านผู้ชมคิดว่างั้นไหมโอ เค
I think I'm safe in the light.
เราแฟบไม่กี่นาทีแล้ว
You got to get me out of here!
แทง โอ้ แล้วโอ้ยเดี๋ยวพระเอกเราไม่ตกใจอะไรเลยวะ เฮ้ยหรือว่ามัน อะไรวะ พระเอกแม่งไม่ตกใจเหี้ยอะไรเลยพระเอกมันต้องมีส่วนร่วมอะไรกับพวกปีศาจนี่เนี่ยเอ้ยโอเคมันเปิดให้เรา โอเคเราได้สัตว์และแบตเตอรี่มาอีกแล้ว มีกล้องวงจรปิดด้วยดูมันน่ากลัวดี โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดูน่ากลัว โอเคกดปุ่มเปิดประตูโอเคได้ครับออกไปเลยมีไม่มีอะไรให้เก็บนะทางนี้ไม่ไปไม่ไป โอเคแป๊บนึง เฮ้ยกำเลย เฮ้ยถึงไหนแล้ว มีคนเข้ามาในบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไร เดี๋ยวเอ้ยเสียงอะไร เดี๋ยวเปิดก่อน อะไรวะโอเคสวัสดี ทางแยกทางแยกโอเคไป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 ไหนก็ไปตอนเนี้ย โอเคดูเหมือนว่าเราจะเจอโจเอ้ยเจอโจจริงด้วย ถ้า มันมีขาเป็นมีดอะโอ้โห สภาพเราจะไม่ต่างกับเขา สภาพเราจะเหมือนกันอ้าว ดูนายแบบว่าเท่จังเลยนั่นนายดูเหมือนดีจะแท็กแต่อุ้ยเดี๋ยวไม่เราพลาดท่าเราอยู่ไหน เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเอื้อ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอื้อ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอื้อเอื้อโอเคตายแล้วตายยัง ตายก็แดมอยู่ได้ ฉันอุ้ยตกใจ
Hold it right there, or I will cut you down.
โอเคโอเค โอ เค
You hear me, inmate? Do you hear me?
Use left control again to leave เฮ้ยอะไร
Ah, hell with protocol. Everything's gone to shit.
โอ้ เกิดอะไรขึ้นฉันขอเข้าไปนะ
Right now, I prefer a murdering scumfuck from the road to one of those monstrosities.
มันจะยิงเราไหมวะ อ๋อมันค่ายตัวนี้โอเคโอเค ซอมบี้มาท่อน ได้มาหนึ่งอัน
We got a better chance to survive if we stick together. But you will do exactly what I say, or I will punch a hole in your sorry ass.
มันบอกว่าให้เราทำตามคำสั่งเขา
Got it?
ไม่งั้นเขาจะยิงเรา มีคนด่าเราว่า fuck you อ่ะเฮ้ยตรงนี้ไง
What I've seen these bastards spawn, I prefer to stay in the dark.
ที่ตายกัน 3 คนอ่ะ
Go get a flashlight from the break room down the hall.
เขาบอกว่าให้เราใช้ flashlight ในการ
And no funny stuff, or I will blow your head off.
อ๋อ นี่ไง flashlight โอเค
Comprende?
เฮ้ย ดูเหมือนว่าเสียงมันจะดังเกินไปตกใจไอ้คนนั้น <laughs> ดูเหมือนว่าเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้แต่ว่าไม่น่าจะดังเกินไปหรอกมั้ง เพราะว่าผมก็ ตัด เอ้ย ผมก็เบาเสียงไปเยอะเลยนะ ก็ อ๋อ <laughs> ก็ดูเอาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดู โอเค โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ออก ดูเหมือน โอ้ ไฟมันจะใช้ได้ไหมวะ ใช้ได้อยู่ ทำไมผมไม่เปิดวะ เดี๋ยว flashlight ผมใช้อยู่เหรอ อ๋อ flashlight มันจะมีแบตเตอรี่ โอเค ไม่ใช้ หวัดดี มีใครอยู่ไหม ไม่มีแถวนี้มีสัญญาณนะเฮ้ยแล้วฉันจะใช้ Wi-Fi ได้ไง ฉันอยากเล่น Cookie Run ฉันอยากเล่น Cookie Run อยู่คุกมันน่าเบื่อ เฮ้
All right, you got a light.
ย
You gotta head downstairs to get out of this shithole.
You got light we got a head downstairs to get out of the shit hole.
And you better stay out of my way. If I need to shoot more of those fuckers, I will not hold my fire on your account.
โอเค
You read me?
โอ้โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคโอเคโอเค ลงมาสิครับ กูเข้าใจแล้ว มา โอเค นายเปิด ได้ โอเค ออกไป เราห้ามทำอะไรเขานะ ไม่งั้นเราจะตาย เสร็จแล้วเหรอ โอเค ไป เฮ้ย กระสุน โอเค กระสุน24อัน โอเคนะ ดีดีดี เอากระสุนมาทำไมไม่มีปืนอะเฮ้ย โอเค ไป อู้ ไม่ ธรรมดายิงมึงยิง
Damn, there's more of those things down here.
มึงยิง
Stay out of my way!
เดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูช่วย กูซับให้ กูซับให้ โอเค ซับ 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 อ้าว แทงโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวกูซับให้ เดี๋ยวกูซับให้ เอานายจะไปไหน เอื้อ อ้าว ตายซะงั้น กูหวังว่ากระสุนนายคงมีเยอะนะ เดี๋ยวดูเหมือนว่ามันยังไม่จบอ่ะอุ้ยมันมาแล้วโอ้เกือบเกือบเกือบนายยิงไปนายยิงไปโอเคเดี๋ยวเราช่วยเอื้ออ้าวไม่โดนอ้าว อ๋อ นายโดนลูกหลงแล้วนายตายยังยังยังเดี๋ยวฉันแทงให้เฮ้ย เผื่อผมจะโดนยิงเอ้ยผมจะยิงเขา
That's the last of them. You handled yourself all right for an inmate.
โอ เคเสียงคงไม่ดัง
Carnate Island's got a strange history.
เสียงห้าม ดังเกินนะ
That Abbott is one fucked up hoosgow.
ไม่งั้นก็ไม่ไหวอ่ะ
And let me tell you, we better stay away from the fucking basement. If things are bad up here, down there, it's gonna be like the mouth of hell.
อ๋อโอเค
I always saw the good in you.
อุ้ย ตกใจ เมื่อกี้เมียมันสงสัยภาพเมียมันหลอนเราอ่ะ I want stop
Damn! What the hell was that?
เสียงอะไรวะ โอเคโอเคอันนี้ตัด
I gotta check it out.
ได้
Stay here!
โอเคโอเคนายมาดิ มาไหมนายจะมาไหมเนี่ยเฮ้ยโทรศัพท์ เฮ้ยเสียงอะไร โอ้น่ากลัวเว้ยโอเคโอเคอู้มันเป็นคุกที่อยู่ในเกาะแล้วมันมีผีเต็มเลยหวัดดีแม่นี่ฉันเองวิลลี่ใช่พวกเขาพูดว่าฉันจะพูดเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ฉันต้องการ ฉันไม่ต้องการให้คุณอยู่ที่นี่ เอาล่ะ อย่าร้องไห้ มันไม่ทำให้ใครดีขึ้นเลยนะ เธอรู้ไหมฉันรักเธอ และเธอ ใครวะ เหมือนมันไม่ได้พูดกับเราอ่ะมันพูดกับแม่ใช่ไหมมันบอกว่ามาให้โหลมามาหมายถึงแม่ใช่ไหมหรือว่านางมาวะ อ๋อแล้วไอ้ตำรวจนั่นล่ะ มาดิ เอ้า เฮ้ยตำรวจหายมันเข้าประตูหรือเปล่า อ๋อโอเคหวัดดี โอ้ของโอเคดู ตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นฉันชอบดูร่างกายตอนฉันเสร็จอะไรโอ้ยน่ากลัวเสร็จอะไรวะ
Anyone hear me? This is Hawks again.
มีใครได้ยิน ไหม นี่คือเหยี่ยว
I tried to get to the radio building, but there's so many of those things that they look like yobs with stilts on.
ฉันพยายาม ที่จะ โอ้โหของ เยอะเว้ยโดโดโด
They're all over the yard. I couldn't get through. Has anyone called for help yet? They'll need to call in the military to clean this mess up.
อะไรอะมัน
What's that there?
ดูเหมือนว่าข้าง นอกก็มีปัญหาข้างนอกเกาะดูเหมือนว่าเรื่องมันบานปลายเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเราได้ปืนแล้วเยี่ยมโดเลยเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
Holy hell!
น่ากลัวจัง ห้องอะไรวะเนี่ย โอเคโอเค โอเคเราควรจะนั่งที่ตรงนี้นะโอเคนั่งพักโอเคนั่งไม่ได้ ออกไปก่อน แถวเอ้ยนี่กระจก โอเคทางนี้ สับแม่งเลย ไม่มีอะไรน่ากลัวน่ากลัวไม่เกมผีอุ้ย เอ้า ผมก็เดินไปธรรมดานี่ผมเดินชน โง่ชิบหายเดินชนซะงั้นโอเคออก ได้โอเคได้การละ อ๋อดึงอันนี้ดึงออกมา โอเคเรามีซอมเบี้ยมอยู่9อันถือว่าดีกระสุนมี54นัดโอเคไม่รู้ว่าใช้ยิงผีมันจะใช้ไปเยอะแค่ไหนเฮ้ย อะไรทางแยกทางแยก checkpoint แล้วเยี่ยมเราแค่ว่าเราแฟบไม่กี่นาทีแล้วเราต้องแฟบให้ได้นานพอตัวนะเฮ้ยอะไร เปิด โอเคโอเคดูลาดเราก่อน ไม่มีอะไรนะเก็บของ มันน่ากลัว อันนี้เก็บไม่ได้เหรออันเนี้ยยาเนี้ยเปิดโอเคเยี่ยมโอเคโอเคโอเคเฮ้ยสับได้ เฮ้ยนั่นคน ฉันเปล่านะ เขาตายเอง อ้าว หายแล้ว ซอมบี้เต็ม เฮ้ย เต็มได้ด้วยเหรอวะ โอเค โอเค ใช้แล้ว กด arrow ในการใช้ครับ arrow กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ